สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่ต๋องเนาะค่ะเนาะเดินทางมาหาคุณแม่ต๋อง งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะคุณแม่ต๋องฝันดีเด้อค่ะท่านผู้ชมฝันดีแล้วค่ะ คุณแม่ต๋องประกับผู้มิโชค ถือเลขมาแล้วสิบสามงวดค่ะท่านผู้ชมถือมาแล้วสิบสามงวด งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านั่นคุณแม่ต๋องก็ถือค่ะท่านผู้ชมถือลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะได้ลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าคุณแม่ต๋องบอกฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะท่านผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลาะ มอเตอร์ไซค์ไปเลาะ เลขมอเตอร์ไซค์สิเป็นเลขดีหรือตัวใดกับไปฟังกับคุณแม่ต๋องพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปเบิ่งคลิปของคุณแม่ต๋องพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ต๋องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ต๋องสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณแม่ฝันว่าจังไดก่อนนะครับ
ฝันว่าได้ขับรถนี่ล่ะก็
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งหา
ค่ะ
ฝันว่าไดครับรถมอเตอร์ไซค์ปิ้งไก่คันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาออกนะ นี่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  หมายเลขทะเบียน
ค่ะท่านผู้ชมทะเบียนรถของคุณแม่ต๋องนะคะเนาะ
จ้า ก็เลยดึงเอาไว้สองใบพอดีเขามีสองใบนั่น
หนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้า
โอ้ก็มีสองใบก็ได้ดึงไว้สองใบ
จ้า
หนึ่งหาด้วยครับด้วยท่านผู้ชมแม่ต๋องดึงไว้แล้วสองใบฮะ
ว่าที่ ถ้าเห็นก็สิเอาอีกอยู่
ถ้าเห็นก็สิเอาอีก
จ้า
<laughs> ให้ได้โชคใจเด้อครับงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จ้า งวดที่แล้วนั้นได้ล้านหน่อยดึงให้ศูนย์หกนั่น
อืม
บ่
ก็เลยบ่ฮู้ว่าเจ้าของถือเลขจนมือรุ่นมา โอ้ไปเจอนั้นมาตรวจอ้าว ดึงตอนใดเนาะเนี่ยมาคือได้มุมอ้าหลานหน่อยดึงให้ไอ้บักอ้วนๆที่มานั่งเล่นอยู่นี่นั่น
โอ้ครับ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 
ค่ะ
ก็เลยได้ใบหนึ่ง
อืมได้ใบหนึ่งก็ถือว่าได้
อ๋อ
จ้ะ
โชคเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ร้านหน่อย
งวดนี้หนึ่งหานี่มั่นใจบ่คุณแม่
มั่นใจอยู่ค่ะ
โอ้ยมั่นใจแห้งครับได้สองแผ่นแล้วเนาะ
อืม จ้ะ
ครับผม
เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ คุณแม่
ฮะ
ใช้ลอตเตอรี่เบิ่งเบิ่งครับ
ลอตเตอรี่มาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ
เบิ่งนะ
คุณแม่เพิ่นจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับไปแล้ว
มากันจักคนมาสองคนบ่
ครับผมครับผม
ค่ะมาสองคน
งวดที่แล้วที่ข่อย
โอ้คุณแม่
อืมเดี๋ยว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 ผม
ถือไว้แล้วแล้วค่ะลอตเตอรี่หนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้า สองแผ่นนะคะกับเก้าสาม
ค่ะ
สี่สามแปดสองหนึ่งห้าสี่สามแปดสองหนึ่งห้า สามเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งห้า ตัวนี้เก้าสามมาได้ใช้ครับคุณแม่นี่
เก้าสามนี่ดึงออกมานำกันนี่แหละค่ะ
โอ้ดึงออกมานำกัน
ค่ะ
สองแปด หนึ่งสามเก้าสามครับแต่มักนี่หนึ่งหาเนาะคุณแม่เนาะมันตรงกับทะเบียนรถเนาะ
ค่ะ จ้า
ตรงกับทะเบียนรถของคุณแม่
แล้วข่อยก็ฝันเห็นเจ้านั่น
ฝันเห็นผมอีก
บัดนี้ข่อยข่อยขอหมายเลข
โอ้
โทรศัพท์เจ้าพัดเอาหมายเลขบัญชีให้
ฮะ บ่
ข่อยเลยบอกว่าข่อยบ่มีเงินสิโอนดอกอันนั้นตัวนี้ล่ะอีแม่อันหมายเลขบัญชีนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่
โอ้ในความฝัน
จ้า
ในความฝันน่ะนะ
ในความฝัน
อ่า
หมายเลขบัญชีของบ่าวแอมนี่
บอน
เลขท้ายนี่ มันตัวใดก่อนฮะ แปดเก้าเก้าสองสี่หกสองเก้าสี่สอง
สี่สอง
สี่สอง
ครับผม ในความฝันน่ะฝันเห็นบ่าวแอม
จ้า
โอ้หมายเลขบัญชีบ่าวแอมเนาะครับเนาะ
บ่แอมอายุเท่าใดละนอนี่เนาะ
ผมผมบอกครับผมอายุสี่สิบสามปีครับ
โอ้สื่ออายุเนาะสี่สิบสามเนาะ
ครับผม ครับสี่สามครับอายุสี่สิบสามปีเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม จ้ะ
ครับก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ลองเอาไปซื้อเลขลองเบิ่งแม่ปะเพิ่นฝันดีครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรไปหาอีกอยู่
ฝัน ครับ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 แต่เบอร์โทรบ่าวแอมเราตรงเนี่ยเอาให้แม่ปะโอ้แม่ต๋องแม่ต๋อง
ค่ะ
เออ
<laughs> เอาให้แม่ต๋องแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
แม่ตองเป็น
ครับเอาให้
ถึงมาแล้วจักงวดก่อนนะคะคุณแม่ตอง
โอ้ยจำบ่ได้แต่แม่ป้านะเพิ่นถือสิบสามสิบสี่งวดพุ่นละติดต่อ
สิบสิบสามสิบสี่งวด
สี่งวด
พี่สาวเนาะ
อ่ะจ้ะ
ครับผมพี่สาวคุณแม่ก็ได้ดูคือกันเนาะ
เออ ได้จ้ะงวดที่แล้วก็ได้งวดนี้ก็ได้ลอตเตอรี่ได้สองงวด
โอ้ได้สองงวดซ้อนครับ
อ๋อ
อืม
ท่านผู้ชม
ชม
อืมอันบาทนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนครับทางทางครับ
เสียงรบกวนในเด้อค่ะท่านผู้ชม อยู่ข้างทางเนาะค่ะเนาะคุณแม่เพิ่นขายปิ้งไก่
อัน คุณแม่ฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้คุณแม่ขับไปไสครับ
ครับก็บ่ฮู้ว่าขับไปไสค่ะแต่
ก็ขับไปเรื่อยนี่ล่ะบ่
จ้ะ
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าสิไปไสแต่ฮู้ว่าได้โทร ได้โทรไปเอาไอ้ อันนี้นำเพิ่นนี่ล่ะเอาหมายเลข
บัญชี
โทรศัพท์บัดบ่เอาให้เอาให้หมายเลขบัญชีว่าซั่น
โอ
อื้
ข่อยก็ว่าบ่เอาดอกหมายเลขบัญชีจะเอาหมายเลขโทรศัพท์ว่าซั่น
ม
ครับครับครับ
อืมในความฝันนั่น
จ้ะ
สองเก้าสี่สองสี่สองครับ
สี่สอง
เก้าสี่สองเลขท้าย
เก้าสี่สอง
ครับเลขท้าย เก้าสี่สองครับ
เก้าสี่สอง
เลขเลขท้ายของหมายเลขบัญชีธนาคารเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ เก้าสี่สองเนาะ
ครับผมเก้าสี่สอง
ว่า ว่าเบาแอมนั่นเขียนให้ว่าซั่น
ครับผมคือจังเขียนหมายเลขโทรศัพท์เนาะหมายเลขโทรศัพท์ในลงท้ายด้วยตัวใดนอ
อืม
ศูนย์เก้าแปดโอ้ย
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสองห้าศูนย์แปดสองหกแปดสี่แปดสี่
อืม
<laughs> ลงท้ายด้วยแปดสี่เด้อครับหมายเลขโทรศัพท์เบาแอมเนาะครับเนาะ
แปดสี่ แปดสี่เนาะ
ครับ ศูนย์เก้าสองห้าศูนย์แปดสองหกแปดสี่ครับ
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าเลขทะเบียนรถของคุณแม่หนึ่งหานี่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
หนึ่งหานี่งามเนาะค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
จ้างาม
ตรงกับเลขของคุณแม่เลี้ยนเลยค่ะท่านผู้ชม
ตรงกับเลขดังไม่เลี่ยนนะครับนี่แม่ปะครับ
เต้โอ
ค่ะตร้งกับเลข
ไม่เลี่ยนบางหันแล้วก็บอกคือ
ดังแม่เลี้ยน
ศูนย์หกเต็มๆเลยได้ครับ
เต้
ครับผม
ค่ะ
เออ มาเนี่ยแม่เนาะ
งวดนี้แล้วก็ให้หนึ่งหาหนึ่งหก
เออ
ก็ตรงกับคุณแม่ฝันเลยค่ะ
เออ
ตรงกับคุณแม่ตองฝันเลยค่ะ
ทะเบียนรถตรงกับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถหนึ่งหา
อืม
อืมครับครับ
ไปหาเลย
คุณแม่คุณแม่ต๋องอายุจักปีครับ
อายุห้าสิบหก
อายุห้าสิบหกปี
ห้าสิบหก
จ้ะ
โอ
อื้
เออ
ครับ
ม
แต่แม่ปะคุยกันวันแม่ปะได้ฝันว่าเออซื้อเลขให้กูแน่ซื้อเลขกูแน่บอกไปเนาะว่าซื้อตัวใดเหรอหกหาเพิ่นมา
อืมหกห้า
อืม
จ้ะ
ครับครับครับโอ้รถ
กันหนึ่งห้าห้าหกก็งามเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
หนึ่งห้าอายุห้าสิบหกปี
อืม
ครับครับผมก็ขอขอบคุณคุณแม่ต๋องหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเบาแอมเราทงครับเอาไปฝาก
จ้ะ
เอฟ ซี เนาะครับเนาะหนึ่งห้าหนึ่งห้าเนาะ
อืม จ้ะ จ้ะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมขอซองทะเบียนรถของแม่ต๋องหน่อยเด้อครับเด้อโอ้ปิ้งไก่ก็ขายดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณนะไม้ละสิบบาทบ่คุณแม่
จ้ะ
ครับผมเบาแอมเอาสองไม้ครับท่านผู้ชมจังที่มันมัน
นี่ค่ะท่านผู้ชม
มีตัวเลขตัวหยังบ่ครับ
ทะเบียนรถของคุณแม่ตองนะคะเนาะคุณแม่ตองฝันว่าได้ขี่ไปเลาะทางใดกับบ่ฮู้คุณแม่ตองว่า แต่ทะเบียนรถหนึ่งหาหนึ่งหาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ รับชมตัวเลขครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำไปเด้อครับท่านผู้ชม
แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นกขายปิ้งไก่อยู่ปากทางครับผมมีรถสัญจรไปมา
ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะท่านผู้ชม อายุของคุณแม่ตองก็ห้าสิบหกปีค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ตองเพิ่นก็จัดไว้แล้วค่ะลอตเตอรี่สองใบเนาะค่ะเนาะหนึ่งห้าหนึ่งห้าท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
คุณตาบ่ฝันบ่ครับ บ่ฝันเลข ขายเบิดประเทศละปิ้ง
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่ต๋องค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ต๋องเนาะค่ะเนาะคุณแม่ต๋องก็เป็นผู้ที่มีโชคมีลาภค่ะท่านผู้ชมถือเลขมาแล้วสิบสามงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมสิบสามงวดซ้อนนะคะเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าคุณแม่ต๋องฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะท่านผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลาะค่ะท่านผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลาะทะเบียนรถกันหนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งห้าหนึ่งห้านะคะเนาะอายุของคุณแม่ตองก็ห้าสิบหกปีค่ะท่านผู้ชมห้าสิบหกปี ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาธรรมชมพิกร เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.